สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาทำ Pick a Card นะคะ topic ของเราวันนี้ก็คือที่เพื่อนๆขอมานะ ก็คือ คุยกันล่าสุด เขาคิดยังไงนะคะ หลังจากที่คุยกันล่าสุดเนี่ยระหว่างเรากับเขาเนี่ยเขาคิดยังไงนะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ3ตัวเลือกนะวันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นดาวนะคะเป็นดาว นะคะ เป็นน้องดาวนะคะ สีชมพูนะคะ ตัวเลือกที่1นะ ตัวเลือกที่2ก็จะเป็น สีเทานะคะ อันนี้คือสีเทานะ ตัวเลือกที่3ก็คือ สีทอง สีเหลืองทองเนี่ยแหละนะ ก็เลือกนะคะ สัญลักษณ์ที่ชอบแล้วก็ใช่มากที่สุดนะคะ ตามตัวเลือกที่เราให้ไว้เลยนะ นึกถึงหน้าเขานะคะ กับ topic ของเราวันนี้ก็คือ คุยกันล่าสุดเขาคิดยังไง นะ โอเค ไปดูกันที่ตัวเลือกที่1เลยนะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตัวเลือกที่1นะ ช่วงนี้โทรศัพท์มีปัญหาอีกแล้วแน่เลย นกก็รู้สึกว่าเสียงมันเบาลงนะคะ ขออภัยจริงๆนะ มาดูกันนะคะว่า คุยกันล่าสุดเขาคิดยังไงนะ นี่คือ ไพ่ของคุณใบแรกนะคะ เป็น Knight of Cup คนคนนี้นะคะ คนคนนี้เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูลักษณะเขาหน่อยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ เป็นคน ผิวสองสีก็ได้นะคะ ออกไป ทางขาวนะคะ รูปร่างสันทัดหรือว่าออกจะอวบๆหน่อยก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ดูดีนะคะ ดูแบบ แต่งตัวดีหน้าตาดีอย่างเงี้ยนะ เป็นคนมีความเหมือนเป็นนักรักหน่อยๆนะจ๊ะ มาดูค่ะ ขอดูตัวเขาหน่อยนะ เขาเป็นยังไง หนึ่งถ้วยนะคะ เขา Strength เขาเหมือนกับว่า The Devil พลังงานเขามีความผูกพัน มีความคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขายังรักและรู้สึกดีๆด้วยอยู่นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีมังกรก็ได้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์นะคะ ก็ มีความอยากกลับไปนะคะ ตัดใจไม่ได้ ยังรักนะคะ มีความเสน่หา นะ ถ้าเกิดไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันแบบ ถ้าเกิด คือเขา ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันอยากจะกลับไปก็คือเป็นความรู้สึกที่มีความแตกต่างกันแต่รู้สึกคิดถึงแล้วก็ผูกพันนะคะมีความเข้ากันได้ดีอย่างเงี้ยนะ เขายังรู้สึกดีๆนะคะกับใครสักคนหนึ่งที่เขายังอยากจะมอบความรักนะคะหรืออยากจะขอโอกาสนั่นแหละนะคะถ้าเป็นการแบบ ความสัมพันธ์แบบไปไปกลับๆนะคะตอนนี้เขารู้สึกอยากกลับไปหาใครสักคนหนึ่งนะอยากได้รับโอกาสอยากมอบความรักให้ The Devil คือยังตัดอกตัดใจไม่ได้นะคะยังมีความ สิเน่หายังมีแรงดึงดูดกับใครคนนั้นอยู่นะคะ อันนี้คือพลังงานของเขาความรู้สึกของเขานะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า topic ของเราอะค่ะว่า คุยกันล่าสุดเขาคิดยังไงคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงหลังจากที่เรากับเขาคุยกันนะคะล่าสุดนี้ ว้าว10ดาบนะคะ5ดาบ โอ้เขาเจ็บปวดนะคะเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณไม่เอาเขาแล้วอะนะจริงๆ5ถ้วยเขาได้แต่2คุณนะคะ การพูดคุยกัน ล่าสุดนี้นะคะ มีทั้งความเจ็บปวดนะคะมีทั้งความรู้สึกผิดหวังเสียใจรู้สึกผิดก็ได้นะคะรู้สึกผิดแล้วเหมือนกับคิดได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนตกตะกอนนะคะกับ เรื่องราวต่างๆนะคะที่ผ่านมาเหมือนเข้าใจอะค่ะ เข้าใจอะไรมากขึ้นนะ ก็คือ ถ้าคุณกับเขานะคะมีการ หันหลังให้กันไปนะคะในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะหลังจากที่คุยกันล่าสุด เขาเจ็บปวดนะคะเขารู้สึกว่า เขาทำร้ายคุณหรือว่า ตัวเขาเองอะค่ะที่ทำผิด พลาดไปอะนะคะแล้วก็ เสียใจเหมือนคิดได้นะคะเสียใจรู้สึกผิดอย่างเงี้ยนะ มีความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะเขาอาจจะ เข้าใจทั้งหมดแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากตัวเขาเองนะคะที่ทำให้เป็นแบบนี้นะเขาอยากจะขอโทษนะคะอยากจะ คือเขาสำนึกผิดอะนะคะเป็น5ถ้วยอะนะแล้วก็เหมือนเขาคิดได้นะ The Hermit นะในบางท่านคุยกับชาวราศีกันนะ นั่นแหละอย่างหลังจากที่คุยกันล่าสุดนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างนี้เลยรู้สึกว่า เขาจะเสียคุณไป นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วจริงๆหรอหรือว่า มันเจ็บปวดนะหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขา เขาเหมือนกับว่าเขาสำนึกผิดแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะที่ทำร้ายคุณนะคะแล้วก็ที่ทำให้คุณต้องออกมาจากความสัมพันธ์หรือเขาเป็นคนที่แบบทิ้งคุณมาอย่างเงี้ยนะในตอนนี้เขาคิดว่าเขาอาจจะต้องเสียคุณไปแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเขาคิดได้นะเป็นความรู้สึกของความคิดได้มากกว่านะคะทีมที่1นะ โอเคไปต่อกันที่ตัวเลือกที่2เลยนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะตัวเลือกที่2นะคะเป็นดาวสีเทานะ เป็นหนึ่งดาบขึ้นมานะคะคนคนนี้ที่คุณถามถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมหรือเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดนะคะค่อนข้างที่จะมีความจริงจังหรือว่าชัดเจนในตัวเอง ขอโทษค่ะ โต๊ะขยับ มีความชัดเจนในตัวเองหรือว่าเป็นคนที่แบบ พูดตรงๆอ่ะนะเป็นคนจริงเหมือนกันนะดุนะคะเด็ดขาดนะ มาดูกันค่ะว่าเขานะคะเขาเป็นยังไงบ้างความรู้สึกนึกคิดเขาตอนนี้นะคะขอดูพลังงาน คนที่ทีมที่2นะคะถามถึงหน่อยนะคะ King of Cup ค่ะ8ดาบค่ะ1ไม้ค่ะ Strength กองที่1ก็มี Strength ขึ้นมานะคะ คือตอนนี้เขายังมีความนะคะ คิดถึงใครบางคนที่รู้สึกผูกพันมากๆนะคะที่แบบอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของวัยนะคะภาษาก็ได้นะคะศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ที่มีความแตกต่างกันมากๆแต่คิดถึงผูกพันกับใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูหรือว่า ชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะแต่เขาเป็นคนที่แบบ เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกมากๆนะคะเขายังรักใครสักคนหนึ่งมากๆแล้วก็ยังแบบ ยังคิดถึงอยู่เสมอๆไม่สามารถที่จะตัดใจได้นะคะซึ่งน้องรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่แสดงออกนะเพราะเป็นหนึ่งดาบ เขาไม่ได้แสดงออกความรู้สึกนั้นนะคะที่แบบ รักคิดถึงผูกพันนะคะอยากเจออยากใกล้ชิดอย่างเงี้ยแต่เขาไม่แสดงออกนะคะเขาเป็นคนที่เก็บซ่อนอารมณ์เก่งมากๆคนคนนี้เก็บซ่อนความรู้สึกเก่งมากๆนะคะด้วยความที่เขาเป็นหนึ่งดาบ เขา อาจจะดูเย็นชาอาจจะดูนิ่งซะเหลือเกินนะคะซึ่งเนี่ย เขาอะค่ะ เขาคิดถึงคุณไม่สามารถที่จะเอาใคร ที่เขาคิดถึงเนี่ยออกจาก หัวได้เลยจริงๆนะคะ ก็คือคนคนที่เขาคิดถึงเนี่ย เขาอยากได้รับโอกาสจากคนคนนั้นนะคะ อยากขอโอกาส อยากกลับมานะคะ อยากกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ คิดถึงอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ต่อให้เขาพยายามที่จะนิ่งหรือไม่แสดงออกบอกเลยนะคะ เขาอยากได้รับโอกาสนะ แล้วเขาก็แบบตัดใจไม่ได้จริงๆนะคะ คนคนนี้ ทีนี้มาดูตามหัวข้อกันนะคะว่า อันนี้เป็นสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเขานะคะ โอเค มาดูกับหัวข้อของเราวันนี้นะคะ หลังที่คุยกันล่าสุดนะคะ เขาคิดยังไงนะคะ10ถ้วยค่ะ The Fool เขารู้สึกดีนะคะ เขารู้สึกดีค่ะที่คุยกับเรา เขามีความสุขมากๆนะ 10ถ้วย เป็นความสุขที่สุขจริงๆจากใจอะค่ะนะ มีความสุข เขารู้สึกว่า ได้ปลดปล่อยความรู้สึกของเขาได้พูดนะคะ สิ่งที่เขาอยากพูด เขารู้สึกดี เขาไม่ได้รู้สึกอึดอัดแบบนี้อีกแล้วนะคะ หลังจากที่คุยกับเรานะ แปดดาบเขา อาจจะอัดอั้นเก็บซ่อนความรู้สึกอะไรก็ตามนะคะ หลังจากที่เขาคุยกับเรา เขารู้สึกแบบ โล่งสบาย แล้วเหมือนแบบ อยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยเขาก็ยังมีความคิดมากอยู่นะคะ 5ถ้วยด้วยความที่ว่าถ้าเนี่ยการขอโอกาสอะคือคุณนะคะเขาอยากถ้าเกิดคนที่เขาอยากขอโอกาสอะคือคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะผิดหวังไหมนะคะ เขาเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เขาก็แบบ กลัวว่าจะผิดหวังเหมือนกันนะคะ เขาอยากเข้าหานะคะ อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็น Knight of Swords ขึ้นมานะคะ เขารู้สึกแบบ ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในความสัมพันธ์นี้ อยากจะเข้าหา อยากจะมาหา อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เขาก็มีความแอบคิดมากว่าจะได้รับโอกาสจากคุณไหมนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะคะ เราไปต่อกันที่ทีมที่3ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทีมที่3นะ เป็น5ไม้นะ คนคนนี้กับคุณมีปัญหากันหรือเปล่านะจ๊ะ มาดูกันว่า เขาเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานของเขานะ พลังงานของเขา King of Pentacles เขาเป็นยังไงบ้าง King of Pentacles นะคะ 6เหรียญ The Sun Temperance เขาเป็นยังไงบ้างคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือชาวราศีธนูก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่ดูแบบ เป็นผู้ให้นะคะใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าสบายใจคนคนนี้นะคะแบบได้รับพลังงานบวกอะไรอย่างเงี้ยนะ เรารู้สึกว่าเขายังอยากจะสานความสัมพันธ์นะคะ Temperance อยากติดต่อสื่อสาร อยากจะ take action ทำอะไรบางอย่างอยากจะลงทุนในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะคะ The Sun ถ้าคุณกับเขามีปัญหากันเขาอาจจะอยากปรับความเข้าใจกับคุณก็ได้นะคะ Temperance ยังอยากจะสานต่อนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะไม่ได้โรแมนติกนะแต่แบบ เขาก็เป็นคนที่จริงจังค่ะหนักแน่นและมั่นคงนะคะคนคนนี้ ถ้าคุณมีปัญหากันรู้สึกว่าเขาอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณยังอยากจะพูดจะคุยกับคุณปรับความเข้าใจนะคะแล้วก็ คือยังอยากจะมีคุณนะคะเป็น The Sun นะยังอยากจะลงทุนในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูนะคะหลังจากที่คุยกันเขาคิดยังไงนะคะเขาคิดยังไงหลังจากที่คุณกับเขาได้คุยกัน ล่าสุดเนี่ยนะคะ ขอดูนะ The Moon ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีมีนชาวราศีพฤษภนะคะชาวราศีกัน ก็ได้นะคะ5ดาบ หลังจากที่คุยกันระหว่างคุณกับเขานะคะเหมือนกับเขาอยากให้คุณอะให้อภัยเขานะคะ อยากให้คุณ เขาค่อนข้างที่จะแบบวิตกกังวลว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่าหรือคุณจะไม่เอาแล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเหมือนเข้าใจนะคะเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะรู้สึก The Fool เขาอาจจะคิดได้แล้วนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ใหม่นะคะเขายังอยากจะ ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ5ดาบคือ เขาก็รู้สึกว่า เขาไม่อยากจะ เสียคุณไปนั่นแหละนะคะเขาก็ยังอยากจะมีคุณนะคะยังอยากจะให้คุณให้อภัยเขาถ้ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เขาก็ยังอยากจะยื้อคุณไว้นะคะไม่อยากให้คุณไปจากเขานั่นเองนะคะ8ดาบ เขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะได้รับโอกาสไหมนะคะไม่รู้ว่าคุณจะปิดกั้นเขาไหมหรือจะไม่เอาแล้วความสัมพันธ์นี้ ประมาณนี้นะคะสิ่งที่เขา คิดนะคะหลังจากที่เราคุยกันนะคะล่าสุดนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่3นะโอเคนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะบ๊ายบายค่ะ